สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้แม่จะพาทุกคนไปทำเมนูต้มกระดูกหมูใบชะมวงนะคะ เรามาเริ่มกันที่น้ำเปล่าค่ะ ใส่ภาชนะแล้วก็ตั้งไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่สมุนไพรลงไปเลยกระเทียมทุบค่ะ ข่าทุบนะคะ ตะไคร้ทุบแล้วก็มัดค่ะ2ต้นนะคะ จากนั้นก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ วันนี้แม่ใช้กระดูกหมู1กิโลกรัมนะคะ กระดูกหมูชอบส่วนไหนก็ได้ตามแต่เลยนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปแล้วก็เร่งไฟแรงขึ้นมาค่ะ เพื่อให้มันเดือดนะคะ ตอนนี้กระดูกหมูที่เราต้มไว้ก็เดือด มากแล้วนะคะ มีฟองลอยขึ้นมาแล้ว พอมีฟองแบบนี้เราก็ทำการช้อนฟองเลยค่ะ ช้อนฟองด้านหน้าออกให้หมดนะคะ ถ้าหากใครไม่ทำแบบนี้จะใช้นำกระดูกหมูไปลวกก่อนแล้วค่อยนำมาต้มก็ได้ตามแต่สะดวกเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำการช้อนฟองด้านหน้าออกให้หมดก่อนค่ะ พอเราช้อนฟองด้านหน้าออกหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการหรี่ไฟค่ะ จากไฟแดงก็จะเป็นไฟอ่อนนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวกระดูกหมูไว้แบบนี้ 40 นาทีค่ะ เพื่อให้กระดูกหมูของเราเปื่อยนะคะ ใส่ส้มแขกลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของความเปรี้ยวให้กลมกล่อมค่ะ อันนี้ก็คือตัวใบชะมวงนะคะ ได้มาแล้วก็นำมาเด็ดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการต้มกระดูกหมูมาจนเปื่อยดีแล้วค่ะ พอกระดูกหมูเราได้ที่เราก็จะทำการใส่ใบชะมวงลงไปเลยนะคะ ใบชะมวงที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำมาใส่ก็ทำการขยำขยำนะคะ แล้วก็นำมาใส่ลงในต้มกระดูกหมูของเราได้เลยค่ะ และเราก็จะทำการต้มใบชะมวงกับกระดูกหมูไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ และสำหรับผงปรุงรสนะคะ บ้านไหนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟก็ หยอดซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวน้ำซุปนะคะ ก็ไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูต้มกระดูกหมูใบชะมวงค่ะ เมลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ